สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะเนาะ พี่เอกก็ ลุย ตัด แผ่นอันนี้ส่วนทางโน้นแอดไนก็
หา สายไฟก่อน
ตัดเหล็กนะคะเนาะ
นี่เจ้าย้ายสายไฟ
ที่จะทำ วงกบประตู หลังบ้าน
เสียบตรงนี้ พัดลมน่ะ
นี่พี่เอกก็ วัดแผ่น
เออนี่จอตัวนี้เอาตัวนี้ต่อพ่วงนี่
แผ่นอะไรไม่รู้แผ่นเรียบแผ่นอะไรไม่รู้
แผ่นแผ่นแผ่นไม่เรียบ
หลังจากโม้มานานไอ้ทีนี้ก็ถึงเวลาทำงานครับผม
เหรอ <laughs> พิมพ์หาเห็ดออกเด้อ
อืมไม่ขนาดนั้น
อ๋อยาวป่ะ นะ
ย้ายไปไหน
ยาวยาวใช่ไหม
อือฮึ
เอาตอนนี้กบนะนะเนี่ย
โอเคเตรียมอุปกรณ์
โอ้กาขึ้นมัน
ไหน
เตรียมอะไรแล้วใน
นี่พอเรียบเลย
ทางนู้นก็นี่แอดไนก็ตัดเหล็ก
ได้ป่ะ ตอนนี้เขาติดผนังใช่ไหม
ถัดไป
โอเค
ทำวงกบนะคะเนาะเตรียมเหล็กไว้
เดี๋ยวค่อยทาบกันมาเลยเนาะ
นู่น
ก็เตรียมเหมือนกัน
ตอนนี้ทาบกันตรงนี้
ฮะ
ฝั่งนู้นก็เตรียมเหมือนกันเอกกี้
อืมทางนี้ก็เตรียมเหล็ก ทางโน้นก็เตรียมแผ่นเพื่อที่จะ ลุยงานนะคะเนาะ
วันนี้เราจะปิดห้องให้มิดชิดขึ้น
อืม
มีช่องเล็กๆยังที่ยังไม่ปิดนะครับ เอฟซี
นี่มันมีรู
กับเหลือตอนนั้นผมอยากจะทำผมนอนไม่หลับมาสามวันแล้ว
เดี๋ยวมันอาทางมัดกันนะ
ไหน
ผมอยากจะเจียออกจังเลยตรงนั้น
ไอ้นายก็ยังคาคาเหล็กตัวนั้นเหล็กเส้นเหล็กเส้นที่สองที่มัน
ใช่ ให้ให้ผมด้วยทำนะ
มันเป็นอะไรเหรอ
ได้ได้ผมให้โอกาสคุณแล้ว
มันเป็นอะไรเหรอ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยไปเลย
ผม
จ้า
ผมอยากจะตัดมากแต่ว่ามันนอนไม่หลับมาสามวันแล้ว
ใช่ ผมนอนรับรับงานคืนที่ดิมากวนผม
ฮะ
ที่ดิมากวนผมทั้งคืนเลย
ใครนะ
จิ้งหรีด
เออที่ดิมันมองนี่ผมลุกที่ผมอ่ะผมลุกขึ้นมาฆ่ามาคืนนี้
เหรอ
ค่าอะไร
จิ้งหรีดมันตัวเล็กอ่ะมันจะร้องอี
ขนาดทีมงานยังฟังกันไม่รู้เรื่อง
เจ้านี่สายโหดเนาะ
โหดที่แหละดูนะ
ฆ่าแม่แม่ฆ่าแม่ทั้งจิ้งหรีดมันอยู่ของมัน
มันร้องนุ่งหูนี่ มันไม่ร้องมันก็ไม่ตายแล้วเมื่อคืนนี้
อืมเหรอ
เออ
<laughs> ล่าสุด พี่มหา
เออ ไม่ชีวิตตรงนี้นะถ้าเราไม่สังเกตดีเราจะไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ในหลืบๆเลย
เจ้านี่ดับเบิลโหดนะเจ้านะ
ทั้งคืนนะ
แล้วเจ้าเจอไหม
ผมเคยฆ่ามาแล้วตัวนึงแล้วมันอยู่ที่เดิมแหละ รู้เดิมแล้วผมรู้แล้ว
<laughs>
จัดเลย
โดนสิมคืนเนี่ย
เออ
กัลยาณการีเลยแหละ
เจ้านี่เนาะ
โดนเลย
ฆ่าแม้กระทั่งจิ้งหรีด
ทำอะไรเนี่ย ทำงานเหรอ
ครับผม
เนี่ยเอาทำทำทำ
สุดยอดเลยเจ้าเลยโหดมากเลย
โหดูหน้าตาอย่างเงี้ยก็โหดกันนะบางครั้งอ่ะเห็นหน้าตาหล่อๆมันก็โหดเหมือนกัน
สายโหด โหด
อืม
โหดกับจิ้งหรีด
เออดีแล้วไม่มีสอน สอนมีนะเอาไปเลย หัดทำงานเองบ้างไม่ต้องถามผมบ้างหลายครั้ง
เหรอ
อืม
ผมขี้เกียจตอบ
ผมก็เป็น เห็นน้องนุ่งทำงานผมก็ดีใจได้เป็นทุกคน
เห็นน้องนุ่งทำงานผมก็ดีใจ
เออ
เห็นน้องนุ่งกินผมก็ดีใจ
กินกินไม่ดีใจนะต้องให้
กินไม่ไม่ดีใจถ้าไม่แบ่ง
เราเราลืมเลยลืม
ลืมอะไร
นี่
ค่อยรู้นะ เจ้าคิดว่าเป็นขนมเจ้านะ
ไม่ได้คุยจะได้รู้ไงอะไรเราลุ้นนะ จากแม่วารณีครับผมโอ้ผมแม่วารณีแล้วครับผม แม่วารณีจัง จากบ้านสามพี่น้องโอ้ยเย่
โอ้อ่านไม่ถูกก็อย่าอ่านเถอะพี่บ่าว
จาก สหพัฒน์
อะไรก็ไม่รู้
เจริญราษฎร์แยก ภาษาไทยผมอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ
เออ
เหรอต้องภาษาอังกฤษเหรอ
ต้องคิดจะอยู่
คนเลยเหนื่อย
พอซะ
ตอนนี้หาสมันเลย นี่ที่ถามว่าทำไมไม่พูดดูเข้าตรงนี้
อ๋อพอดีว่าเราเราคิดว่าฝั่งนี้มันเปิดไปทางเดียวกันมันสวย
ไม่ไม่เรา บางผิด
เฮ้ย อย่าไปพูดขนาดนั้น
พูดแล้วพูดแล้ว
อู้ หมดกันเลย
ไม่ไม่ เราบาปผิดเราสองคนบาปผิดเราจบแล้ว
เอาความจริงเอาความจริง
อีกแล้วทำไมอ๋อ
แผนแตกทุกอย่างแหละ
ใช
คือมัน่ก็ห้องห้องใหญ่ห้องใหญ่ยังไงก็ได้มันไม่กี่กาหรอกนะครับผมมันก็
เปิดแบบนั้นเลยดีแล้วมันจะได้ไม่เกะกะ
มันสวยด้วยนะสวยเปิดเปิดข้างเดียวกันมันสวยด้วยนะครับผมมันก็ดูแบบมันสวยด้วยนะครับผมอีก
มันจะเป็นไอ้นี่เหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะทุกคน
อย่างหนึ่งเราเราบาปผิดนะครับผม
งานนี้ก็พี่เอกกี้เนาะ
เออ
ก็
บาปชอบ
พี่บ่าวไม่เคยมี
ทำงานแล้ว
ความจริงล้วนๆนะครับผม
อะไรเลยความลับนะไม่เคยมีหรอก
ก็จะ ตัดกระเบื้องตรงนี้นะคะทุกคน
ความลับทำไมล่ะ
แผ่นตรงนี้
พี่บ่าวรู้โลกรู้
ขึ้นไป
เออเรา
ติดด้านบนตรงช่องว่าง
ถ้าเราความลับมันมันจะคุยยากอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตผิดก็คือผิด
อะไรก็ช่างเด้ออย่าให้แกรู้ก่อนเด้อแกเปิดเผยหมดแหละ
แต่คุยความจริงมันคุยง่ายมันคุยแล้วก็สบายใจด้วย
คือ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะเมื่อวานว่า ไอเราก็ไม่ได้อันนั้นบากนะว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรวะทำไมก็ไปอย่างนั้นผมก็ลืมเหตุ
อะไร
ประตูไง เอฟ ซีก็ถามอยู่
เออ บากเพชร
เออผมก็ว่าเอ๊ะ
ผมตอบผมไม่ตอบมือผมรอเคลียร์เดี๋ยวนี้แบบเคลียร์นี้เคลียร์
คอยอยากถามอ่ะคอยอยากถามเหตุผลแต่เจ้าว่าเออคือเปิดไปทางนั้นนะเขาก็เลยบ่กล้าตอบ
ไม่ผมรอบากเพชรสองคนสองคนบาก
เออสรุปพี่บ่าวก็ตอบแล้ว
บากเผ็ด
เป็นได้ไรนะ
บากผิดข้าง
บากผิดข้าง
สุดฮา
นะครับบากผิดข้างไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อความลับเปิดเผย
ก็ประมาณนั้นนะ
คือไปเข้าใจผมผมบัตรคันหนึ่งในบากคันหนึ่งก็
อ่าอ่าอ่า
ผมรับผิดชอบสองคนผม
ทำทำงานคนละไอ้นี่เนาะหลายคนเนาะ
อ่า แต่มันก็ดูดีมันก็สวยงามนิดนึง
โอ้สวยสวยไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหา
มันเปิดประคาเดียวกันไง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็บอกเอฟซีไปว่าเรา